โอ้
สวัสดีเด้อจ้าเนี่ย เกษตรมือใหม่หัดเฮ็ด มื้อนี้สิล้างบ่อปลา ปลาหมอ
เลี้ยงปลาเข็งในบ่อปูน
เออ เลี้ยงมาแต่โดนแล้วล่ะ จักโตสิใหญ่ส่ำใดถ้ามาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง แนมก็มันเห็นโตปลาอยู่นั่น
น้ำก็จังแม่นคักเนาะน้ำเนาะ
ถ้าเบิ่งบ่อปลาเราไปเบิ่งต้นบักทันก่อนก็ได้ท่านต้นลำไยก็มี มาแม่แตงโม เอา
ลำไยก็ดกดกปีนี้
อ่า พู้น ลำไยมีต้นเดียว แต่ก็พอได้กินแต่ละปี มาเบิ่งต้นบักทันบัดนี้ ต้นพุทราสามรสนมสด กำลังเป็นหน่วยน้อยน้อย เป็นกำลังเป็นแล้ว เอาไปกินเอาไปกิน
เอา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 บัด
กินนั่นแหล้วเนาะ แล้วก็หมู่กินแน่แล้วก็ของก็กินนำ อ๋อ ผู้ใดอยากกินก็มากินนะ น้ำบ่อปลาก็กำลังสิบกแล้ว แนม
ใกล้เบิดแล้วครับเบิ่งตัวสิน้อยให้ตัวสิใหญ่ปานใดเลี้ยง ทดลองเลี้ยงปลาเข็งในบ่อ ตอนนี้ก็แห้งลงเรื่อยแล้วโอ้นั่นนั่นนั่น โอ้นั่นไปละ
เป็นตาใหญ่แท้เนาะ ใหญ่ส่ำสามนิ้วนี่บ่น้อ
เหลือพอเศร้าบ่ดอก เลี้ยงไว้เป็นร้อยพุ่นเด้
เลี้ยง เลี้ยงแต่ปีกายนี่ ใส่ละโตปลา เหลือจักโตดอกน้อมึงแล้ว อ๋อยังยังอีตัวนี่ปลาว่านมันไปน้ำน้ำเบิดระว่างฝนตกนี่ <laughs> ยังแน่อยู่ แต่ก่อนตีออกเบิ่งกันนะ
อืม เลยเศร้าอยู่
<laughs> ยังเหลือจักหน่อย อันบ่อปลาดุกก็มีเด้อบ่อปลาดุก อ่านมีแหน่จักหน่อย ใกล้สิพอป่นล่ะ เดี๋ยวสิเปิดน้ำใส่มันใหม่ก่อนบาดนี้ อืมนั่นล่ะเหลือซ้ำนี่ละจ้าบาดนี้ เห็นบ่ <laughs> เหลือจักหน่อยอยู่ เดี๋ยวสิเปิดน้ำใส่บ่อปลาเข็งแล้วบาดนี้
ไม่ตัดต่อ
กำลังเปิดน้ำใส่
ปลาเข็งบ่คือปลาเข็งหน้าเด้อ เข็งเฮ็ดมันแล้วมื้อเนี่ย
เบิ่งซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้อง มื้อหน้าจังเบิ่งใหม่อีกมีแนวหลายอย่างอยู่อยู่เฮียน แต่แนวหัดเฮ็ดทั้งนั้นเลย สวัสดีเด้อพี่น้อง ส่วน